สวัสดีค่ะนั่งลงค่ะ มาแล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียน วิชาคณิตศาสตร์นะคะต่อจากเรื่องที่แล้วแต่ก่อนจะเรียนครูมีเกมมาให้เราเล่นนะคะ เดี๋ยวแจกป้ายก่อนแจกป้ายก่อน เราจะเล่นเกมเป็นกลุ่มนะคะซึ่ง เราจะเล่นเกมเป็นกลุ่มนะคะโดยเกมนี้มีชื่อว่าเกมถูกผิดนะคะซึ่งเรานะคะจะเล่นเป็นกลุ่มนะคะแต่ละกลุ่มจะต้องตอบคำถามให้ถูกถ้าตอบถูกได้ข้อละ1คะแนนนะคะโอเคไหมซึ่งเราจะแข่งกันในวันนี้เราต้องหากลุ่มที่ชนะ1กลุ่มนะคะเกมนี้นะคะจะต้องใช้ความเร็วในการตอบแล้วก็ความถูกต้องนะคะถ้าข้อที่ครูกล่าวมาผิดให้ยกป้ายผิดขึ้นแต่ถ้าข้อนี้ถูกให้ยกป้ายถูกขึ้นแล้วเราก็จะมานับคะแนนกันนะคะโดยกำหนดครูขอกำหนดก่อนนะคะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่1กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่2แล้วก็กลุ่มนั้นเป็นกลุ่มที่3นะคะ เราจะนับคะแนนไปด้วยนะคะวันนี้ อันนี้กลุ่ม1กลุ่ม2นะคะแล้วก็กลุ่ม3ซึ่งโจทย์นะคะของเรามีทั้งหมด10ข้อนะคะข้อที่1พร้อมหรือยัง ถ้ายังไม่มั่นใจห้ามชูป้ายขึ้น จนกว่าจะมั่นใจนะคะโอเคไหมข้อที่1นะคะ ตอบช้า เราจะหักคะแนนนะคะตอบช้าโจทย์มีอยู่ว่า2ส่วน50เท่ากับ1ส่วน5ถูกหรือไม่ ตอบถูกหรือตอบผิดตอบ ตอบตอบค่ะตอบมาแล้วข้อนี้นะคะผิดนะคะ ข้อนี้ผิดนะคะ ดังนั้นข้อที่ได้คำกลุ่มที่ได้คำตอบก็คือกลุ่มที่1แล้วก็กลุ่มที่3นำไปก่อนนะคะนำไปก่อนกลุ่มที่1แล้วก็กลุ่มที่3ได้คะแนนไปก่อนข้อต่อไปนะคะดังนั้นคิดดีๆช่วยกันคิดเราทำดีๆ9 ทำครูร่วงแล้วนี่ ต่อไปข้อที่2นะคะข้อที่2ข้อที่2ถามว่า1ส่วน100เท่ากับ 0.01 ตอบ ตอบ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 เร็วๆตอบคำตอบข้อนี้ก็คือถูกต้องนะคะ กลุ่มที่ได้คะแนนคือกลุ่มที่1แล้วก็กลุ่มที่ อันนี้นะคะจะเป็นวงล้อเกี่ยวกับร้อยละนะคะซึ่งจะเป็นเรื่องที่เรากำลังจะเรียนในวันนี้นะคะซึ่งร้อยละนะคะที่เราเห็นในแบบฝึกหัดลองเปิดแบบฝึกหัดสิ ลองเปิดแบบฝึกหัดสิหน้าเกี่ยวกับร้อยละนะคะหน้าที่เท่าไหร่ตรงนี้ตรงนี้ ซึ่งเป็นหน้าเกี่ยวกับ หน้ 82 นะคะ เป็นร้อยละแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งครูจะทำวงล้อให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะถ้าสมมติว่าเราเนี่ยต้องการรู้ร้อยละให้เปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นเศษส่วนแล้วก็ทศนิยมนะคะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ซึ่งร้อยละหมายถึงว่าจะเป็นส่วนร้อยเสมอนะคะ เวลาอ่านนะคะ ก็จะอ่านได้หลายแบบนะ ขึ้นอยู่กับว่าเขาเขียนมาด้วยอะไรร้อยละนะคะร้อยละ ร้อยละมีเยอะแยะเลยเราอาจจะเคยได้ยินผ่านมา แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์ โดยเรานะคะจะต้องเขียนชื่อกลุ่ม ตั้งชื่อกลุ่มนี้นะคะ แล้วเราก็ดูวงล้อนะคะร้อยละประกอบนะคะ ซึ่งในวงล้อนั้นนะคะ ก็จะระบุเป็นร้อยละเศษส่วนทศนิยมแล้วก็เปอร์เซ็นต์อย่าลืมเขียนชื่อกลุ่มนะคะ เขียนชื่อกลุ่ม ตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ เราสามารถหมุนดูได้เลยว่าถ้ามันเป็นร้อยละเท่านี้ มันจะเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เปรียบเทียบเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ หรือเปรียบเป็นทศนิยมเท่าไหร่ ส่งกำลังใจไปให้เพื่อนเธอสิ เอ๊ะมันแปลกๆนะ เพื่อนตอบแปลกๆนะ
ยิ้มสู้สู้
เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วยกมือขึ้นก็ได้ กลับไปนั่งที่นะคะ รอเพื่อนแป๊บนึงนะคะ เพื่อนกำลังตั้งใจในการเฉลยอยู่นะคะรอก่อนนะ
ถ้าเขาพูด ตบมือดิ รอ
ส่วนอย่างต่ำจะได้เท่าไหร่คะข้อนี้
6 ส่วน 10
ใครคิดว่าเศษส่วนอย่างต่ำข้อนี้เป็น6 ส่วน 10ยกป้ายถูกหรือป้ายผิดขึ้นยกค่ะ
ถูก
กลุ่มนี้ยกสิคะจะถูกหรือจะผิดคำตอบก็คือผิดนะคะ ซึ่งกลุ่มสองตอบถูกนะคะว่ามันผิด ดังนั้นกลุ่มสองก็ได้คะแนนไปคำตอบที่ถูกของเศษส่วนอย่างต่ำข้อนี้คืออะไร เศษส่วนอย่างต่ำข้อนี้นะคะ อันที่ถูกคือเธอต้องเอาไปหารอีก เอาอะไรหารอีก
เอา
เอา2นะคะ มันจะเท่ากับ3 ส่วน 5นะคะ ดังนั้นเศษส่วนอย่างต่ำในข้อนี้คือ3 ส่วน 5นะคะ แต่อันอื่นก็ตอบมีผู้ชนะหรือยังทีนี้ ดังนั้นชั่วโมงนี้ผู้ชนะก็คือกลุ่มที่2ปรบมือให้เพื่อนหน่อย เราก็ไม่ต้องเสียใจเอาไปปรับปรุงนะคะ แล้วก็เอาไปทบทวนนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็จะจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ แต่จะให้เรากลับไปทบทวนนะคะ เพื่อเรียนในชั่วโมงหน้าเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละแล้วก็เศษส่วนนะคะสำหรับวันนี้ก็จบการสอนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
แล้วขอบคุณคุณครู